นะครับคลิปนี้เนี่ย เราจะมาประกอบตัวรางนะครับอลูโปรไฟล์กับตัวรางSRB16 นะครับซึ่งเป็นราง linear แบบ ที่ base ด้วยเพลา สวัสดีครับผม Maker Chok นะครับคลิปนี้เนี่ย เราจะมาประกอบตัวรางนะครับอลูโปรไฟล์กับตัวรางSRB16 นะครับซึ่งเป็นราง linear แบบ ที่ base ด้วยเพลา นะครับซึ่งเป็นเพลาสแตนเลส16มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นตัวรางอลูโปรไฟล์ขนาด60x 30หรือว่าร่องตรงนี้นะครับก็คือ30 x 30นี่เองนี่คืออลูโปรไฟล์นะครับยาวเมตรหนึ่งเนาะซึ่งจะเป็นตัวแกน X ของเครื่องที่เรากำลังผลิตอยู่นะครับ ก็นี่แกะกล่องเลยนะครับเป็นตัวราง นี่นะครับอันนี้เราสั่งตัดมาพอดีเลยนะครับเราต้องการความยาว1เมตรเนาะ นะครับนี่ตัวรางนะครับ SRB นะครับ16ซึ่ง ตัว SRB 16เนี่ยเขาดีไซน์มาให้พอดีกับตัวร่องรูที่เขามีนะครับ2รูตรงร่องเนี่ยนะครับที่จะเห็น เดี๋ยวมันจะมีรูอยู่เนี่ยนะครับรูตรงนี้นะครับจะมีระยะห่าง30มิลลิเมตรพอดีซึ่งมันจะเข้ากับอลูโปรไฟล์ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะใช้ตัวน็อตเป็น M5 นะครับแล้วก็ใช้ T-nut เป็น M5 ซึ่งเราจะใช้เป็น T-nut M5 สแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวโปรเจกต์นี้นะครับตัวโครงสร้างเขานะครับจะเอาไปใช้กับงานที่มีน้ำแล้วก็กัดกดนะครับเราก็เลยใช้อลูมิเนียมกับตัวรางนี้เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา ลองกันนะครับว่าเราจะมาประกอบกันแล้วกันนะครับว่าตัวรางเนี่ยนะครับเราจะใช้งานแบบไหนแล้วก็วิธีการหรือเทคนิคในการประกอบรางเนี่ยผมใช้ยังไงนะครับ หลักๆแล้วนะครับเราจะใช้ M5 เนาะเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับวันนี้ผมใช้เป็น M5 จมกลม นะครับแบบนี้นะครับ ก็เราจะใช้ 7 7 2 14 ก็ใช้14ตัวเนาะ โอเคคราวนี้วิธีการนะครับผมก็จะใช้วิธีการนี้ครับ เราจะร้อยตัว ทีนัทกับน็อตไว้ก่อนนะครับ เราเป็น M5 อยู่แล้วเนาะ จุ๊บจุ๊บ ก็ใส่แบบหลวมๆไว้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่แบบตึงเปี้ยนะครับ ใส่ไว้ให้มีแกบเพื่อจะสไลด์ตัว ทีนัทที่พร้อมกับน็อตเนี่ยครับเข้าไปในรางได้นะครับ วิธีการคิดง่ายๆนะครับก็คือความหนาของตัว รางนะครับที่เป็นความหนาแป้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะหนาประมาณ4มิลเนาะ แล้วก็ตัว T-nut นะครับแล้วก็ตัวร่องของอลูโปรไฟล์ที่เราเลือกใช้นะครับ ถ้าใครเคยตามคลิปผมนะครับ SRB16 เนี่ย ผมเคยใช้เมื่อสัก 4-5 ปีก่อนนะครับเป็นตัว CNC ตัวใหญ่นะครับ2 คูณ 1 เมตรนะครับก็ถ้าใครอยากเห็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้อลูโปรไฟล์เนาะ ก็เข้าไปดูในคลิปตัวนั้นได้นะครับว่าถ้าใช้เป็นเหล็กเจาะรูสตาร์เกลียวนะครับจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แต่วันนี้ตัว SRB นี้นะครับนี่เป็นแกนหนึ่งเนาะเดี๋ยวยังมีขนาดอีก เมตร80นะครับคูณ กับ1 เมตรโดยประมาณนะเครื่องนี้มันค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ สำหรับตัว ตัวรางนะครับก็สามารถสั่งทาง บริษัทโชคอินเตอร์เทคได้นะครับว่าเราต้องการ รางตัวนี้นะครับแล้วจะเอาไปใช้ทำอะไรแบบไหนนะครับก็ปรึกษาได้นะครับในช่อง Maker Chok แล้วก็ตัว Facebook YouTube นะครับได้หมดเลยนะครับที่ เดี๋ยวผมจะให้ contact ติดต่อไว้แล้วกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ช่อง Maker Chok เองก็ มีข้อมูลหลายอย่างนะครับหลักๆก็จะเป็นงานที่เราทำให้ลูกค้าดูแหละครับแล้วก็ โน้ตฮาวนะครับโน้ตฮาวต่างๆที่ เรามีแล้วเราก็ยินดีถ่ายทอดให้คนอื่นนะครับแต่บางโน้ตฮาวเนี่ยเราก็ไม่แม่นเราก็เลยไม่พูดอะไรมากกว่านะครับ สำหรับประกอบเครื่องจักรก็แน่นอนครับเพราะเราเชี่ยวชาญประกอบเครื่องจักรเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็แจ้งเราได้นะครับหรือคุยกันได้ว่าเอ้ยผมอยากทำเครื่องนี้แล้วมันยังไงนะครับ สำหรับหลายๆคนมีคำถามก็ถามเข้ามาในช่องได้หรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ก็ได้นะครับในคลิปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเค นะครับ เรียบร้อย1อันนะครับคราวนี้เราก็จะทำการสอด เข้ากับรางอลูโปรไฟล์นะครับ โดยหันเจ้าทีนัทนะครับไปตามแนวยาวเนาะแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป ค่อยๆเลื่อนเข้าไปนะครับ ถ้าเราขันน็อตไว้แน่นเกินไปนะครับ มันก็จะใส่เข้าไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้ใส่หลวมไว้หน่อยนะครับ จะดีมากเลยนะครับ แต่ก็อย่าหลวมจนมันหลุดนะครับ <laughs> มันก็จะ หลุดระหว่างตอนเราไขงานได้เนาะ โอเค จะมีติดนี่โอเคเข้าละนะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่อง ถ้าเราเทียบกับ linear guide นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว condition ในการใช้งานเนี่ยมันต่างกันเล็กน้อยนะครับ คือถ้าเป็น linear guide เนี่ยตัวมันเองเนี่ย นะครับโดนออกแบบมากับตัวรางลูกปืนนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันโดนออกแบบมาให้กับลูกปืนอีกแบบหนึ่งที่เป็นลักษณะของหลอดนะครับ ก็จะให้ตัวได้นะครับ เหมาะกับทำไกด์แต่จริงๆถามว่าทำ mini CNC ที่ มีความแม่นยำ อยู่ที่ไม่เกินบวกลบ 0.01 หรือประมาณ 10-20 ไมครอน หรือว่า let's say ว่า 50 ไมครอนเนี่ย ก็ยังถือว่าใช้งานกับเครื่องนี้ได้สบายๆนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะดู นะครับ ระยะเหลือนะครับ ผมก็จะชอบใช้ฉากประกอบเนาะเทียบระยะก่อน แล้วก็เอาเวอร์เนีย มาดูขอบนะครับ เพราะว่าเราจะจัดให้ได้กึ่งกลางเนาะ ก็ 84 นะครับ 84 ก็เหลือ 44 นะครับ 44 นี่ผมก็จะจัด ตั้งเวอร์เนียไว้ 44 มิลนะครับ นี่ แล้วก็ล็อกไว้เลยนะครับ แล้วก็ เอาตัวขอบนะครับ มาดันชนนะครับ เสร็จปั๊บนะครับ ผมก็จะ mark อันนี้ผมใช้ ตัวสว่านไฟฟ้านะครับ ล็อกไว้ก่อนคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงแรงแน่นนะครับ ยังขยับได้อยู่ แล้วคราวนี้เราก็ มาดู 40 ตัวนี้ 60 แปลว่าตัวรางSBR นะครับ มันกว้าง 40 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวอลูโปรไฟล์เนี่ยกว้าง 60 แปลว่าถ้ากึ่งกลางเนี่ยเราต้องเหลือ 10 มิลเนาะวิธีการผมก็ง่ายครับ ผมเอาเวอร์เนียตั้งนะครับ ให้ได้ 10 มิล นะครับ แล้วก็ จับระยะครับโอเคได้แล้ว 10 มิล แล้วปลายอีกข้างหนึ่งทำแบบเดียวกันนะครับ พอจับระยะได้ปั๊บนะครับ ก็ทำการขันน็อต นี่นะครับ แค่นี้คราวนี้เราก็ดันให้ได้ระยะแล้วก็กลับ คราวนี้นะครับ ผมก็เพิ่ม torque หน่อยนะครับไล่นะครับ วิธีการเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เราใช้ตั้งคร่าวนะครับ เพราะว่าพอตอนเราประกอบเครื่องจักรนะครับ เราจะใช้วิธีนี้เทียบกับ dial gauge อีกทีหนึ่งนะครับ กับรางคู่กันเนาะแต่นี้วิธีการตั้งคร่าวๆนะครับ นี่ผม แล้วก็จะสลับฟันปลานะครับ สลับฟันปลา ไขสลับฟันปลาไปนะครับ อันนี้ถ้าไขหมดผมหมดแรงแน่ผมก็เลยใช้ของทุ่นแรงนะครับ อันนี้เป็น โอเคคราวนี้ ก็จะใช้ สว่านไฟฟ้านะครับอีกทีหนึ่ง นะครับไล่ นะครับ ไล่เป็นสลับฟันปลาไปเรื่อยๆครับมันจะได้ลงซ้ายขวาเท่าๆกัน นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับรางตัวแรกนะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับเราจะทำอย่างนี้นะครับคู่กัน2ชุดนะครับก็แล้วก็ใช้ไปประกอบนะครับซึ่งผมเตรียมทำตาเกลียว M8 ตรงนี้ไว้แล้วนะครับก็จะเอาไว้ประกอบกับตัวผนังที่ใช้รับตัวแผงนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับตัวนี้หนักนะครับถ้าเทียบกับ linear guide แล้วเนี่ย linear guide น่าจะเบากว่านะครับแต่ถ้า ความต่างก็คือตัวเพลานี้มันทำจากเราสามารถสั่งเป็นสแตนเลสได้นะครับมันก็จะเหมาะกับงานที่ทนน้ำกรดนะครับแต่ถ้าราง linear guide เนี่ยเราจะต้องไปสั่งแบบสแตนเลสเนี่ยซึ่งจะราคาสูงมากแล้วก็หายากในประเทศไทยนะครับก็ลองพิจารณาใช้รางตัวนี้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้งานในมูลค่าไม่ได้สูงมากเนี่ยรางตัวนี้ก็เป็นไกด์หรือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยเหมือนกันสำหรับการทำงานกะรางนะครับ
You have a text message.